แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
นี่อยากให้ลองกิน
ค่ะ
อันที่บอกว่าการกินแบบซูชิเนี่ยขอช้อนหน่อยนี่
นี่ฝั่งนี้เลย
อันนี้
คืออันนี้ง่ายสุดค่ะ
ค่ะมี
เป็น
อันนี้
หลายรูปแบบเห็นบอกว่าจะ
คำๆเนาะ
ขอช้อน
มีชื่อด้วยใช่ไหมว่าชุดนี้ชื่ออะไรยังไงบ้างมีไหมคะ
ใช่มี
โรยกะทิ
อ่ะอย่าง
ค่ะ
หน่อยนะ
ที่มดดำกำลังชิมนี่ชื่อว่าอะไรคะเซตนี้
เครปโรลข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
เคปโรข้าวเหนียวมะม่วง
เครปโรล ก็คือเอาแป้งเครปเนี่ยเครปนะที่เขานิยมกินกันเนอะ
แกงเครปใช่ค่ะเครปเย็น
เครป
เครป
ใช่ค่ะ
เย็นมา
เย็น
ใช่
ห่อด้วยข้าวเหนียวกับมะม่วงเรา
ข้าวเหนียวและมะม่วงใช่
ค่ะ
ให้กินเป็นคำๆ
ใช่
เวลาเสิร์ฟเนี่ย
เออ
ค่ะ
คุณก็หยอดน้ำกะทินิดนึง
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เป็นไง
ค่ะอืม
อร่อย
อร่อยไหม
ลองดู
ทานง่ายไงเธอ
เนาะอร่อย
ค่ะ
มันทานง่ายไงเป็นคำๆดีนะฮะ
เออ ค่ะ
อ่ะคุณก็ไล่
อ่ะต่อไป
มีเมนูอะไรอีกอ่ะมีเมนูอะไรอีกอ่ะ
เมนูของเขาหน่อย
อ่ะ
อันนี้
ค่ะ
ตรงนี้อะไรคะ
ตัวนี้เป็นเค้กลาวามะพร้าวอ่อนนะคะตัวกะทิของเราจะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนผสมอยู่ด้วย
อ๋
อ๋ออุ้ยอันนี้ก็น่า
แบบแน่นๆ
อ
กิน
เลยใช่
น่ากิน
เออ
ค่ะ
มาก
เป็นมะพร้าวอ่อนผสมกับน้ำกะทิตัว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
นี้โปะหน้านะฮะแล้ว
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ข้างล่างเป็นเนื้อข้าวเหนียว
ค่ะ ข้าวเหนียวใช่ค่ะ
แล้วก็โปะด้วยมะม่วงตรงนี้
ค่ะอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่ากินนะดูฉ่ำ
อ่ะถัดไปอันนี้เป็นเค้กละ
อันนี้ก็คล้ายกันค่ะแต่ว่าตัวนี้สำหรับคนชอบมะม่วงเยอะแล้วก็
อืมอืมอืม
เออ
เดี๋ยวเราจะราดตัวกะทิมะพร้าวอ่อนไว้ตรงกลางแล้วเวลาตัดออกมาเนี่ยค่ะมันจะเป็นลาวา
มันก็จะเป็นลาวาไหล
ๆ
ไหลออกมา
อ๋อก็กลายเป็นเค้กลาวา
ใช
เข้าใจ่คิดเนาะ
ค่ะ
เข้าใจคิด
ตัวแรก ตัวแรกนั่นแหละค่ะเวลาแกะพลาสติกออกมันจะแบบเป็นน้ำลาวา
มันจะ
อ๋อถ้าแกะมาถึงน้ำเราจะไหลลงมาเลย
ไหล
ใช่ใช่
ไปไง
อร่อยกันใหญ่เลย
อีน็อต
หูกันใหญ่เลย
ไม่ก็ช่วงเบรกนี้มึงก็ช่วยทำพิธีกรแรงหน่อยไป
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเค้กตัวใหม่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
มีชื่อด้วย
ใช่ชื่อว่าความสุขของกะทิค่ะ
ไหนคะ
โอ้
ทำไมคะ
ไหนคะ
ยนี่กล่อง
ทำไมถึงกลับตัวกะทิ
ตัวที่อยู่ข้างหน้า
กลาง
เพราะอะไร
สุดเพราะว่าตัวเนี้ยทุกตัวของเรามันจะมีคำว่าข้าวเหนียวมะม่วงหมด
อือฮึ
ตัวเนี้ยนุ่นอยากจะเน้นแล้วก็อยากจะให้รู้ว่าข้าวเหนียวที่มันเป็นสีชมพูดอกไม้สีม่วงนะคะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นกะทิค่ะ
อ๋อทำจากกะทิเหรอ
อ๋อ
ใช่ทำจากกะทิ
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรคิดมาเอง
ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ผสมดอกอัญชันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
มันก็จะเป็นกะทิแบบข้นๆหน่อย
เป็นกะทิ
ใช่
ข้างล่างก็เป็นข้าวเหนียว
ข้นๆ เป็นข้าวเหนียวและ
ใช่
ก็ตักกินได้เลย
มะม่วงใช่
ค่ะ
อันนั้นล่ะคะ
อันนี้จะเป็นแบบ original เลยค่ะตัวแรก
อันนี้อร่อยมาก
อืม
อันนี้มีคนมาซื้อให้มา
ตัวแรก
ข้าวเหนียวแน่นๆเอ้ย
เนาะเพราะ
ถูก
มะม่วงแน่นๆไง
มะม่วงแน่น
ใช่
เห็นอย่างนี้มีข้าวเหนียวสองชั้นเนอะ
ใช่
ใช่
ๆถ้าจะ
ค่ะ
ค่ะมันเป็น layer
สั่งเซตนี้ต้องบอกสั่งเซตว่าอะไรคะ
ชื่ออะไร
ข้าวเค้กข้าวเหนียวมะม่วง1 ปอนด์ค่ะ
เค้กข้าวเหนียวมะม่วง1 ปอนด์
อ๋อเค้กข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งปอนด์
เค้กข้าวเหนียวมะม่วงเลย
ใช่
เลยเอาแบบ
ตรงๆเลย
1 ปอนด์ใช่ค่ะ
แน่นๆเอามะม่วงแน่นๆ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็น
2 ปอนด์ค่ะ
2 ปอนด์ลาย3ดอกค่ะ
กี่บาทตัวเองอย่างนั้นอ่ะ
อย่างเงี้ย
อันนี้
490
เฮ้ยโอ
400 กว่า
490
ไม่แพง
เคนะ
บาท
นะไม่แพงนะ
ไม่แพงนะ
เอางี้ที่เป็นจริงๆตัวเองบอกเขาสักกี่บาท
เออ
อันนี้ 690 ค่ะ
600 กว่าบาท
ใช่
อันนี้มีหน้าอะไรบ้าง
จะมีทั้งหมด5หน้าค่ะมีหน้ากุ้งหน้ากระฉีกหน้าสังขยาหน้าปลาค่ะแล้วก็หน้ามะม่วง
หน้า
อ๋อ
โอ้โหมะม่วงแน่นๆเลยเนอะแล้วก็มีแบบเป็นถ้วย
มะม่วงแน่น
ค่ะ
นะอย่างนั้นกล่องเท่าไหร่
ใช่อันนี้เป็นเซตค่ะกล่องนี้269
ใช่ค่ะ
200 กว่าบาท
บาท
เฮ้ยโอเค
ๆเออ
ใช่
ราคาไม่แพง
โอเคมากอะราคา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือข้าวเหนียวนี่แหละที่เป็นสูตรของคุณปู่ข้าวเหนียวของเราพิเศษยังไง
ดี ค่ะ เราต่างจากที่อื่นยังไง
อืม
ข้าวเหนียวของเราอะค่ะเราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
ครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งจะเป็นพันธุ์พิเศษที่เราใช้มาตั้งแต่คุณปู่เป็นคนคิดสูตรจนถึงทุกวันนี้เลยไม่เคย
อืม
ค่ะ
เปลี่ยน
ครับผม
ก็ตัวข้าวเหนียวอะจะมีความ นุ่มแต่ยังคงเป็นเม็ดไม่แฉะไม่
ใช่
เออจริง
เละไม่ติด
เออจริง
เนี่ย
กัน
จริง
จริง
อย่าง
ไม่แฉะ
มันเรียง
เงี้ยค่ะ
ไม่เละเป็นเม็ดเม็ด
ตัวไม่แฉะไม่เละอืม
ใช่แต่มันยังมันนุ่มใช่มันจะไม่แข็ง
จริงๆแล้วก็นุ่ม นี่ขนาดโดนแอร์นะยังนุ่มอยู่เลยยังไม่แข็งเลย
มันต่างจากข้าวเหนียวมะม่วงอื่นๆ
ที่มันจะเละๆอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ
ใช่แล้วมันเรียงตัวเนาะ
ใช่ค่ะมันก็
เออ
เออ
จะเป็นเม็ดเรียงตัวสวยเวลาคนเขามองจะรู้สึกว่าเหมือนข้าวเหนียวแข็งแต่ถ้าทานเข้าไปก็จะนุ่มใช่ค่ะ
มันจะนุ่ม ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเหนียวก็ให้ความหอมมัน
ใช
ใช่
กะทิให้ความเค็ม
่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมะม่วง
มะม่วง
มะม่วง
ให้ความหวาน
ให้หวาน
หวาน
ทุกอย่างพอกินเป็นคำมันจะผสมลงตัวพอดีแล้วก็มีความกรอบของเมล็ดถั่วเหลืองตัวนั้น
ใช่ อืม
ใช
ใช่
ไงผสม
่
ค่ะอืม
ผสานด้วย ซื้อที่ไหนจะสั่งเนี่ยจะสั่งให้คนสั่งให้ของขวัญเนี่ยซื้อที่ไหน
ใช่สั่งที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถสั่งเราได้ทางเพจ Facebook ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เจียงเลยพิมพ์ภาษาไทย
เจ๊เตียง
เจ๊เตียงเจ๊
แบบนี้เลย
ใช่เจ๊เตียงเลยค่ะ
เตียง
เจ๊เตียง
เตียงนอนนะคะ
เจ๊เตียงนอนไม่มีคำว่านอนนะเจ๊
ตาม ตาม
ไม่มี
เตียง
เพจนี้เลยนะ
นอน
เปิดทุกวันไหมในร้านอยู่ที่ไหน
คะ
เปิดทุกวันค่ะร้านอยู่บนถนนสุทธิสารนะคะฝั่งวิภาวดี
ใช่
โอ้อยู่กลางเมืองเลยนี่
อยู่สุทธิสารใช่ไหม
ค่ะกลางเมือง
ใช่
ไม่ไกลนี่นานะฮะ
ก็ใช่ไง
IG ก็นี่ฮะเจ๊เตียงเดลิเวอรี่นะฮะหรือ LINE แอดนี่อะไรเ
ค่ะ LINE แอดเจ๊เตียง
แอดไซน์
จ๊เตียงนะฮะสั่งได้
ใช่ค่ะ
สั่งผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะมี
ได้ค่ะ
ทุก
แก๊ป
ได้ทุกอัน
แอปพลิเคชัน
ไลน์แมนได้
เลย
ใช่
มะม่วงหวานทุกลูกนะ
หวาน
หวานทุกลูกนะ
แน่นอนค่ะ
รับรองเลยมะม่วงที่เขาเหมาสวนเลยเนาะตัวเองเนาะ
เดี๋ยววันเกิดจะได้สั่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แน่นอนนี่คือเรียกว่ามันเป็นการต่อยอดแหละ
ค่ะ
ที่เขาถามว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไร
นี่แหละ
เราเจอตัวเองไงฮะอย่างบ้านเนี้ยเขามีซอฟต์พาวเวอร์แล้วเขาก็มาต่อยอดของเขา
นี่ ใช่
ค่ะ
จนกลายเป็นธุรกิจที่สามารถเลี้ยงทุกคนในบ้านได้เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ
ข้าวเหนียวอร่อยจริง
อร่อย
อร่อยจริง
เนาะ
ขนาดเอาไว้ที่นี่ยังอร่อยอยู่เลย
อืม
นะฮะวันนี้ขอบคุณที่แวะเวียนมาหามาดามนะ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณนะ
คิดถึง
ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
คะขอบคุณ
มากค่ะ
ผมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปเยี่ยมที่ร้านอีก
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
นะคะนะโอเคไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดี
ได้ค่ะ
สวัสดี
ฮะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฉสดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้ซี